สวัสดีครับ ผมมาจากเมืองไทย บ้านผมอยู่ที่ตำบลบ้านหัน อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ผมมาที่นิวซีแลนด์นี้เพราะว่าจะได้ใช้วิชาเรียนภาษา และดูวิธีความเป็นอยู่ของคนที่นี่ กฎหมาย กฎเกณฑ์ จราจรต่างๆ เพื่อจะเปรียบเทียบกับข้อมูลที่อยู่ที่เมืองไทยนะครับภาษาที่ผมเรียนอยู่ที่นี่ก็คือวิชาวิทย์ คณิต แมท แล้วก็อังกฤษ แต่ว่าภาษาที่ผมยังเรียนยากขณะนี้ก็คือวิชาอังกฤษแล้วก็วิชาเขียน แต่ผมยังไม่เก่งมาก แต่ว่าผมจะตั้งใจเรียนให้มากที่สุด อยู่ที่เมือง Napier มีทะเลที่สวยงาม ขยะไม่มาก แต่ว่ามีเมืองที่ค่อนข้างคนจะเยอะเป็นชีวิตประจำวัน แต่ทุกวันเสาร์อาทิตย์คนเด็กทุกอย่าง ที่จะไปรวมกันเจอเพื่อนทุกที่ทุกแห่งที่ในเมือง เพื่อไปซื้อของหรือไม่ก็ไปเที่ยวเล่น ตอนมาที่โรงเรียน Napier Boys High School นี้ผมหลงทางมากเลย แต่ว่าพอได้เจอเพื่อนที่นี่ก็เท่ากับว่าเหมือนกับมีเพื่อนที่อยู่ที่เมืองไทยมาอยู่ด้วยตลอด มีกีฬาที่เล่นด้วยกับเพื่อน อย่างเช่นฟุตบอล รักบี้ หรือไม่ก็ฮอกกี้ แต่ว่าเล่นแบดก็เล่นเป็นประจำอยู่ เพื่อนที่นี่เขาก็มีนิสัยดี แต่บางคนก็ไม่ ที่โรงคุณครูที่นี่ก็เป็นคนที่ดีทำให้นักเรียนตั้งใจเรียน แต่บางคนเขาก็ดื้อในวิชาเรียน เขาไม่เคยเปลี่ยนอะไร เพื่อนที่นี่ทุกคน คุณครูที่นี่เขาก็ใจดี แต่ว่าคุณครูประจำชั้นโหดนิดนึงเพื่อที่จะให้นักเรียนตั้งใจฟัง สนามเด็กเล่นทุกอย่างเขาก็มีให้วิธีการเล่นของที่นักเรียน ทุกวันพุธทุกคนจะมีเวลาเพิ่มอีกประมาณ 30 นาที เพื่อจะออกไปเที่ยวเล่นข้างนอก เพื่อกลับมาเรียนทีหลัง วิชาที่เรียนที่นี่มีวิชาหลายแบบ แต่ว่าเรียนที่นี่ถึงเริ่มตั้งแต่ประมาณ 9 โมงถึงบ่าย 3 แต่ว่าส่วนมากเขาเริ่ม 8 โมงครึ่งถึงบ่าย 3:20 นั่นแหละครับ เจอกันวันหลังครับ Thank you. Hello, my name is Edith. I'm come from Thailand and I'm study in New Zealand for 3 years. For year 7 and 8, I'm at Herbert in Herbert North. After end of year 8, I come to Napier Boys High School for continue my study, and then for year 11, I will study my NCEA.